ผลหุ้นวันนี้นะครับเราใช้ตัว เราเลือกตัว kkp มาคอนเซปต์รายการย้ำให้ฟังอีกรอบฮะเราจะเลือกหุ้นที่คิดว่า ทุกท่านน่าจะสนใจนะฮะมีข่าวมี development ในปัจจุบันแล้วก็เอามานั่งวิเคราะห์ให้ฟังในแง่ทั้งพื้นฐานว่าตัวนี้มันน่าสนใจหรือเปล่าวิเคราะห์ให้ฟังในแง่กลยุทธ์ว่ามันน่าสนใจหรือเปล่าแล้วก็รวมถึงเรื่องเทคนิคด้วยนะฮะหลังจากนั้นเราจะมาโหวตกันว่า ตัวนี้น่าเข้าหรือควรจะข้ามนะฮะตัว ตัว อาทิตย์นี้นะฮะที่เราเอามาให้ทุกท่านวิเคราะห์มาวิเคราะห์ให้ท่านฟังก็คือตัว kkp ฮะเมื่อวานไปปิดปิดอยู่ที่ห้าสิบห้าบาทห้าสิบนะฮะซึ่งพี่วันเล่าให้ฟังแล้วว่าจริงๆไฟแนนซ์มันลงมาทั้งหมดนะไม่ใช่เฉพาะตัว เค เค อย่างเดียวแต่ผมคิดว่าแบงค์ที่ลงมาเยอะอย่าง เอส ซี บี อย่าง เค เค เนี่ยอาจจะมีจุดเชื่อมกันนิดหนึ่งก็คือเมื่อวานฮะมันมีข่าวว่ากรมสรรพากรมสรรพากรเอ่อกรมสรรพากรเมื่อกี้เล่าให้ฟังไปแล้วว่าเขาเก็บภาษีว่า เงินได้พึงประเมินเนื่องจากหน้าที่หรือกิจการที่ทำต่างประเทศเนื่องจากทรัพย์สินต่างประเทศเนี่ยให้นำเงินนั้นเนี่ยเข้ามาประเทศในปีภาษีใดก็ตามเนี่ยต้องเอาเงินนั้นเนี่ยเข้ามาคำนวณ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาด้วยนะฮะพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บคนก็เลยกังวลกันว่าเอ๊ะเวลาฉันไปลงทุนต่างประเทศเนี่ยได้กำไรมาดึงเงินกลับเข้ามาเนี่ยจะต้องมาเสียภาษีอีกเหรอถ้าเป็นอย่างนั้นฉันไม่อยากไปลงทุนในต่างประเทศแล้วนะ ลงทุนใน กองทุนหรือทางอ้อมคือลงทุนในกองทุนในประเทศ หรือซื้อพวก ดี อาร์ อะไรเงี้ยน่าจะดีกว่าเพราะมันไม่ต้องเสียภาษีอีกรอบหนึ่งนะฮะคนที่ ให้ดำเนินงานธุรกิจที่ให้ เอาเงินไปลงทุนข้างนอกได้เนี่ยใหญ่ๆผมว่ามีไม่กี่เจ้าในในไทยซึ่ง เค เค เนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นฮะคือเวลาเรามาเปิดพอร์ตเนี่ยเราก็บอกว่าเราจะไปซื้อหุ้นต่างประเทศเนี่ยมันมีไม่กี่โบรกเกอร์หรือมีไม่กี่ไม่กี่สถาบันการเงินที่มีบริการแบบนั้นนะฮะซึ่ง เค เค เนี่ยเป็นหนึ่งในนั้น เอส ซี บี ก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นนะฮะแต่ด้วยความที่ เอส ซี บี เนี่ยค่อนข้างใหญ่มีธุรกิจหลายอย่าง Impact ก็เลยไม่ได้เยอะมาก เค เค เนี่ยเล็กกว่าก็เลยอาจจะเป็น Impact มากกว่านะฮะคนเนี่ยถามกันมาเยอะเมื่อวานนะว่า เค เค จะโดนไหมนะฮะผมก็เลยอ่ะเริ่มจากวิเคราะห์พื้นฐานให้ทุกท่านฟังก่อนธุรกิจของ เค เค เนี่ยถ้าเราแบ่งเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือธุรกิจสินเชื่อก็คือส่วนใหญ่ก็เป็นสินเชื่อรถยนต์นะฮะว่าซื้อรถยนต์แล้วก็ไปกู้กับ เค เค นะฮะธุรกิจ Capital Market เนี่ยในแง่รายได้เนี่ยคิดเป็นราวๆสักเกือบๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองในช่วงครึ่งแรกของปีเนี่ยถ้าดูจากรูปข้างล่างเนี่ยคือมาสัก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งธุรกิจ Capital Market เนี่ยมันรวมทั้งหมดเลยฮะทั้งเรื่อง Brokerage ทั้งเรื่อง Asset Management เรื่อง ไอ บี อะไรเงี้ยรวมถึง Port Investment ด้วยนะฮะตัว Brokerage เนี่ยน่าจะเป็นตัวหลัก ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเอาไปลงทุนข้างนอกเนี่ยที่อาจจะรับผลกระทบนะฮะ Brokerage เนี่ยคิดเป็นรายได้ในมี สามสิบ สี่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของตัว ตัว Capital Market ทั้งหมดนะฮะซึ่งซึ่งก็ถือว่าค่อนข้าง เป็น portion ที่ใหญ่สุดของธุรกิจ Capital Market นะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะได้รับผลกระทบ แต่จริงๆอ่ะตัวธุรกิจ Brokerage ของ kkp เนี่ยถือว่าค่อนค่อนข้างทำกำไรได้ดีในช่วงที่ผ่านมานะฮะรายได้ในช่วงครึ่งแรกของปีเนี่ยอยู่ประมาณสักพัน แปดร้อยล้าน ถ้ารวมในแง่ตัว Brokerage Fee กับตัว Fee and Service Income นะฮะก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างใหญ่ ผมไปดูในพอร์ตของ kkp ภัทร Security kkp Security นะฮะเขาทำกำไรในช่วงครึ่งแรกได้ประมาณแปดร้อย เพราะฉะนั้นธุรกิจเขาเนี่ยก็ก็เหมือนจะโอเคอยู่ คนกังวลว่าเอ๊ะถ้าเกิดไปลงทุนข้างนอกไม่ได้ แล้วธุรกิจของ kkp เนี่ยอาจจะรับผลกระทบหรือเปล่า ผมตอบสั้นๆตรงนี้ก่อนผมคิดว่าโอกาสที่รับผลกระทบเนี่ยน่าจะไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าธุรกิจเนี้ยสัดส่วนมันคงไม่ไม่ได้ใหญ่เมื่อเทียบกับธุรกิจของ security ทั้งหมดนะฮะผมคิดว่าธุรกิจ security ทั้งหมดเนี่ยมันยังอยู่ในในประเทศมากกว่าที่จะไปข้างนอกนะฮะแล้วธุรกิจพวกนี้ผมคิดว่าเป็นธุรกิจที่อาจจะแค่เริ่มตั้งไข่ อาจจะมีการลงทุนไปบ้างเนี่ยต่อให้กำไรหายไปทั้งหมดเนี่ยก็คงไม่ได้กระทบมาก คนอาจจะกังวลว่าเงินลงทุนที่ลงทุนไปเนี่ยถ้าเกิดแบบธุรกิจนี้มันทำไม่ได้ อาจจะต้องแบบ write on write off หรือเปล่าเนี่ยผมก็คิดว่ามันคงจะยังไม่ขนาดนั้น และที่สำคัญเนี่ยกรมสรรพากรเนี่ยผมคิดว่าอ่ะก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนขนาดนั้นว่าจะเก็บภาษีหรือเปล่า หรือเก็บภาษีมากน้อยขนาดไหนนะฮะดังนั้น concern เรื่องว่าออกไปข้างนอกแล้วโดนเรื่องเนี้ยผมว่าอาจจะแบบเป็น concern ที่อาจจะกังวลมากเกินไปนะฮะอย่างไรก็ตาม เค เค เนี่ยไตรงบไตรมาสสามเนี่ยอาจจะต้องจับตาดูอีกรอบหนึ่งว่าจะโอเคหรือเปล่า เพราะตอนไตรมาสสองเนี่ยงบไม่ค่อยดีเพราะมีปัญหาเรื่อง asset quality ส่วนหนึ่งก็คือรถยนต์เนี่ยมันขาดทุนรถเยอะเพิ่มขึ้น แล้วตัวดัชนีรถยนต์มือสองนะฮะในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยถ้าดูจากรูปเนี่ยจะเห็นว่าราคารถยนต์เนี่ยมันลงมาอีกแล้วในเดือนกรกฎาคมแล้วลงค่อนข้างเยอะด้วยนะฮะในแง่ year on year ก็ลงเยอะประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับเพราะฉะนั้นราคารถมือสองที่มันแย่ในไตรมาสสามเนี่ยอาจจะกดดันให้ขาดทุนยึดเนี่ยมันเพิ่มขึ้น เพราะว่าเวลายึดรถได้มาไปขายทิ้งเนี่ยได้ราคาน้อยทำให้ส่วนขาดทุนเนี่ยมันเยอะขึ้นไปอีกนะฮะงบไตรมาสสามอาจจะยังเห็นตัว credit cost ที่สูงอยู่ เพราะฉะนั้นเรื่องถึงแม้เรื่องสรรพภาษีกรมสรรพากรเนี่ยอาจจะกดดัน ไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าเรื่องธุรกิจ lending ซึ่งเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดเนี่ยอาจจะมีความกังวลเพิ่มมากขึ้นนะดูจากราคารถมือสองที่มันเพิ่มขึ้นฮะอันนี้เป็นวิวของ เค พี ในแง่พื้นฐานฮะถามพี่นพดีกว่าครับพี่นพครับในแง่ กลยุทธ์ มอง kkp ยังไงฮะ
ครับก็ก่อนอื่นเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าตัว kkp เนี่ยเขาอยู่ในดัชนีเซ็ตร้อยนะครับ
ฮะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้นพื้นฐานดีระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าอยู่ในเซ็ตร้อยของของของหุ้นในประเทศไทยเรานะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาก็อยู่ในตัวเซ็ต เอช ดี ด้วยก็คือเป็นหุ้นที่มีการจ่ายเงินปันผลสูงนะครับตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะสบายใจได้อย่างหนึ่งถ้าเราลงทุนหุ้นตัวนี้เนี่ยก็น่าจะ เป็นหุ้นพื้นฐานดีนะครับไม่ได้ไก่กาอาราเล่อะไรนะครับแต่ว่า
อ่า
ปกติเนี่ยหุ้นที่ อยู่ในเซ็ตร้อยเนี่ยต่างชาติเนี่ยเขาจะมีอิทธิพลต่อความเคลื่อนไหวค่อนข้างสูงนะครับจะเห็นว่าราคาหุ้นปีนี้ของตัว kkp เนี่ยปรับตัวลงมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเราดูด้านล่างเนี่ยคือเป็น
อืม
เอ็น วี ดี อาร์ คือการทิศทางการลงทุนของต่างชาติเนี่ยจะเห็นว่ามัน เป็นรูปคล้ายๆกันเลยมีอิทธิพลต่อค่อนข้างสูงมากนะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยนักทุนต่างชาติเนี่ยขายหุ้น kkp เนี่ยผ่าน เอ็น วี ดี อาร์ เนี่ยมาประมาณสัก สี่พัน ล้านบาทนะครับ
อืม
อันนี้ก็ผมไม่แปลกใจนะครับที่เอ้ยทำไมหุ้น kkp มันไม่ค่อย perform เท่าไหร่นะครับสำหรับปีนี้ ถ้าเกิดเราจะวิเคราะห์หุ้นที่ตัว kkp เนี่ยคุณปุ๊กก็คงจะพูดเป็นเรื่องของพื้นฐานไปแล้วนะครับเรามาดูในสไลด์หน้าถัดไปนะก็จะเห็นว่า ถ้าเราดูว่าโอกาสที่ต่างชาติเนี่ยจะขายสุทธิอีกอ่ะในเฉพาะโดยเฉพาะขายผ่าน เอ็น วี ดี อาร์ ในภายในหุ้น kkp เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าเขาขายมาเยอะแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคุณฟลุกสังเกตเนี่ย ตัวระดับตรงปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มค่อนข้างนิ่งแล้วนะครับแล้วก็ถ้าดูย้อนหลังกลับไปเนี่ยมันอยู่ในโซนต่ำแล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าดาวไซด์ที่ต่างชาติเนี่ยจะขายหุ้น kkp ออกมาโดยผ่าน เอ็น วี ดี อาร์ เนี่ยค่อนข้างน้อยแล้วผมไปดูตัว foreign ownership นะครับที่ถือหุ้น kkp เนี่ยตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองก็ค่อนข้างต่ำมากผมดูต่ำมากกว่าสิบปีครับ
อืม อ่าฮะ
ถ้าเกิดเราไปดูในโดยในอดีตนะครับเฉลี่ยประมาณสัก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าลดสัดส่วนมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ
อืม
downside ที่จะเกิดจากการแรงขายต่างชาติเนี่ยก็คงจะน้อยนะครับ ในสไลด์หน้าถัดไปก็จะเป็น ตัว valuation นะครับก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยตัว kkp เนี่ยเทรดที่ P book value แค่ ศูนย์จุดแปด เท่านั่นเองครับ
อืม
แล้วถ้า ศูนย์จุดแปด เท่าเนี่ยมันเป็น low zone นะครับแล้วก็มักจะเป็น bottom ที่มักจะทำให้ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นได้นะครับ
ฮะ
จะมีปีหนึ่งนะครับที่ตัว P book value เนี่ยถูกกระแทกลงมาแบบต่ำกว่า ศูนย์จุดห้า เท่าอันนั้นก็เป็นช่วงที่เราเกิดวิกฤตเศรษฐกิจโลกปี สองพันแปด นะครับถ้าเกิดเป็นช่วงปกติเนี่ยผมคิดว่า valuation ตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่าอยู่ในระดับที่ low zone นะครับ
ฮะ
ในสไลด์ถัดไปนะครับก็พอดีตัว เค เค เนี่ย เขาเขามีตัว warrant ห้า กับ warrant หก ด้วยผมก็เลยอยากจะพูดเสริมนะครับ
เพิ่งออก ฮะ
ใครที่มี warrant ห้า เนี่ยผมแนะนำให้ขายนะครับแล้วก็ switching เข้า warrant หก นะครับ
อืม
หลักๆก็เป็นเพราะว่า เวลาระยะเวลาของตัว warrant ห้า เนี่ยจะเหลือแค่ไม่ประมาณสักหกเดือนนะครับแล้วก็ราคาที่สิทธิ์เนี่ยมันค่อนข้างสูงที่เจ็ดสิบบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่
อืม
warrant ตัวนี้เนี่ยจะเป็นศูนย์มีค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ถือ
อืม
warrant ตัวนี้เนี่ยผมแนะนำให้ขายนะครับ แล้วก็ switch switching เข้า kkp วอ หก ดีกว่านะครับเพราะว่าเหลือเวลามากกว่ามากกว่าสองปีกว่าเกือบสามปีนะครับแล้วก็ราคาใช้สิทธิ์ก็อยู่ที่เจ็ดสิบ บาทเท่ากันนะครับแล้วก็ในแง่ของพรีเมียมเนี่ยก็อยู่ใกล้เคียงกันประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคิดเป็น all in premium ต่อปีเนี่ยตัว เค เค วอ หก เนี่ยจะถูกกว่านะครับอันนี้ก็อยากจะแนะนำนะครับพอดีก็เห็นว่าตัว
อืม
kkp เนี่ยเขามี warrant ด้วยครับผม
ฮะ โอเคก็ไออย่างน้อย เค เค แม่ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ เค เค ลูกเนี่ยน่าสวิตช์กลับมาตัววหกมากกว่า
ใช่ครับผม
ฮะ โอเคอันนี้ก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจนะฮะปิดท้ายด้วยการวิเคราะห์เชิงเอ่อเทคนิคครับพี่วัดครับ เค เค นี่กราฟเป็นไงพี่
ครับสวัสดีครับกราฟก็แนวรับหลักๆก็อยู่แถวตรงนี้เลยนะฮะตรงที่เป็นแถบสีสีเอ่อ สีน้ำเงินนะครับก็ประมาณ ห้าสิบสี่จุดสองห้า นะครับเห็นว่าตรงนี้แนวรับค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับแล้วก็เอ่อส่วน อันนี้เป็น เป็นกราฟดูไกลๆนิดนึงนะฮะก็อย่างที่คุณนพบอกนะครับก็คือลงมาจากพีคเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ปรับตัวลงมาตลอดนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ถ้าเราไปดูความเป็น oversold นะฮะก็ลงมาถึงระดับ อาร์ เอส ไอ สามสิบเอ็ดจุดหกสอง นะฮะแล้วก็ถ้าไปดู moving มันก็จะคล้ายๆกับหุ้นหลายๆตัวเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ผมคิดว่า pattern มันน่าจะคล้ายๆกับตัว ซี พี Extra ที่ที่ที่บอกไปเมื่อกี้ก็เลยมองว่า downside ตรงนี้เหลือนิดเดียวปิด ห้าสิบห้าจุดห้า นะครับแนวรับก็ประมาณ ห้าสิบสี่จุดสองห้า ครับ
ฮะโอเค ถ้างั้นก็ <coughs> ถึง <coughs> เวลาลุ้นกันนะฮะว่า ตัวนี้เดี๋ยวจะโหวตกันนะฮะว่าตัวนี้เข้าหรือข้ามนะฮะ ขอขอเสียงที่ เข้าหมดเลยเอ้ยวันนี้เอกฉันท์เลยนะฮะทุกคนมองเหมือนกันหมดเลยว่าเข้านะฮะผมเหตุผลก่อนคือผมคิดว่าถึงแม้งบจะออกมาเอ่อไม่ได้แย่มากแต่ผมเห็นด้วยกับพี่นพคือราคาหุ้นตรงนี้ถือว่าค่อนข้างถูกและห้าสิบห้าแล้วก็ปันผลเขาก็ถือว่าค่อนข้างดีที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่า downside มันคงแบบอยู่ที่แบบห้าสิบต้นๆเนี่ยฮะมันไม่น่าจะลงไปลึกมากกว่านั้นแล้วก็ถ้าดูเอ่อ upside มันอาจจะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่แต่ว่าลงมาแถวๆนี้ผมว่าก็อยู่ใน valuation ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะฮะก็เลยแนะนำว่าเข้าพี่วัดก็ อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้กราฟ downside น่าจะจำกัดมากแล้ว
ใช่ฮะครับ
ฮะส่วนพี่นพก็มองว่า valuation ตรงนี้ก็ก็ถือว่าค่อนข้างต่ำ
ผมคิดว่าต้องซื้อก็ซื้อตอนนี้แหละ แต่อาจจะไม่ไม่ไม่แบบเห็นผลแบบเร็วๆ
นะฮะ
แต่ว่าถ้าเกิดในระยะการลงทุนแบบหกเดือน
นะฮะ
timing ประมาณนี้นะหกเดือนเนี่ยผมคิดว่าคาดหวังได้ได้ด้วยว่าจะได้กำไรนะครับ เพราะว่าหลักๆ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพอต้นปีเนี่ยก็จะเริ่มจ่ายปันผลละ แล้ว kkp ก็มักจะเป็นหุ้นที่
อ่า
outperform ในช่วงต้นปี เพราะว่าเรื่องของเงินปันผลด้วย
อืมฮึ
เพราะฉะนั้นตรงราคาตรงนี้น่าซื้อมากนะครับ
โอ้ อ่าฮะโอเคฮะวันนี้ถือว่าเอกฉันท์นะตัว kkp นะครับถ้างั้นวันนี้ก็ขอบคุณทั้งพี่วันและก็พี่นพมากนะครับเดี๋ยวรายการโหนหุ้นพบกันใหม่วันอังคารหน้าถ้าท่านมีหุ้นตัวไหนน่าสนใจอยากให้เรานำมาวิเคราะห์ในรายการเนี่ยพิมพ์มาในคอมเมนต์ได้นะเดี๋ยวเราจะไปนั่ง พูดคุยกันว่าเอ๊ะตัวนี้น่าสนใจเอามาพูดคุยในรายการหรือเปล่านะฮะวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ แปดโมงสิบห้า ครับสวัสดีครับ